เอาพี่น้องผมกับอีสานบ้านข่อยเองกับบ้ามีผ้ามาลอดตลาดคลองถมพี่น้องผม มา ลุย อยากเอาซะสันโอ้ยบักท่านพี่น้อง ซิมได้บ่นี่ คือพ่อค่ะ
รวดเดียวเหรอฮะ
ซิมได้บ่
ได้ครับได้
ซิมได้
แต่ว่าพอท่านพอ2 โล
ใส่เดียวโอ้โหนี่เมื่อนั้นบ่ซิมมัน
ซิม
ซิมหน่วยนี่ไหนบ่พ่อ
ซิม
โลจักบาท
30 บาท
30
2 โล 50
มา2 โล 50พ่อมาเอาพูดละโลนี่2 โล50
บ่เป็นหยังขนาดกันได้
เออ
บ่ตัวกัน
มาหนุ่ยมานัดกัน โลนึงบ่หนุ่ย ว่าหรอบ่
โล
เออพูดละโล
เริ่มนี่บ่โลนึง นี่บ่
เพิ่นเอาก่อน
เปล่ามาเอาด้วยกัน
ที่ว่าหมู่ข่อยลัดอยู่
ไม่มีร่างไปดู
ละโลพอให้พอให้กินไปกินก่อน
เดี๋ยวเปล่าเล่นเขาเด้
อย่าเปล่าเลย
เดี๋ยวเปล่าเล่น
ใส่ถุงละลูก
แล้วแต่เอาที่เลย
เดี๋ยวกับซุกพี่น้อง พี่สุกซุ่มสุกแล้ว โอ้ยอยากตำบักม่วงเด้เนาะ ม่วง ไข่เป็ด กระเดา
กระเดาหวาน
กระเดาหวานพี่น้องมีอีหลีเด้กระเดาหวานอย่าไปว่าเด้อ
อันถามเนี่ยเหรอ ของเจ้าเลี้ยวอยู่บ่
บอกครับผมเฮ็ด YouTube ครับ เดี๋ยวก็มีอยู่ห่างเศร้าเฮ็ดแล้วมันไปต่อบ่ไหว มันยากครับเฮาเฮ็ดใหม่มันยากอีหลี อันนี้ก็มีอันนี้สตรอเบอรี่ก็มีเด้อพี่น้องเด้อสตรอเบอรี่
ไขควงเช็คไฟ ไขควงสลับหัว ไขควงตอก ชุดหกเหลี่ยมและอีกมากมาย ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นไหนก็10 บาทครับพี่ จะเป็นชุดไหนก็10 บาทครับ ตลอดแถวตลอดแนว ขายกันราคาเดียวราคาเดียว10 บาทครับ ได้ยินเสียงแล้ว
มีน้ำยังแน่นอน
ราคากันได้ครับ เชิญทางนี้ครับทางนี้ของดีราคาถูก ราคา 10 บาทเท่านั้นครับ มีครบมีครบ มีทุกอย่าง ล้วนแล้วจะเป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานทั้งนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องครัว เครื่องประดับกิ๊บช็อปเครื่องเขียน
ครับพี่น้อง
เครื่องมือช่างของเด็กเล่น ถุงเท้า ไม้แขวนเสื้อ แปรงซักผ้าถูผ้า
ยังจ้า
เรียกว่าอุปกรณ์ใช้ในชีวิตประจำวันใช้ภายในบ้านที่นี่มีทุกอย่างครับ เชิญมาดูมาชม เชิญมาเลือกซื้อกันได้ทุกอย่างราคาเดียว 10 บาทเท่านั้นครับ
อันหยังค่ะโอ้
อ่ะพี่น้องเดี๋ยว
ซื้อแนวกินแนวเท่า เป็นยังก็ซื้อรถมา
วางสั่นถอยว่าแนวใหม่ซะ มันมีแต่เถาสองเถาตาเปียกๆเฮ็ดไปแล้วได้แกงหน่อไม้กับ ยังถามหา
มีลูกมีหลาน อาจจะมาอย่างนี้ บ่ได้โอ้มาหลอนบ่ ที่ไหนป่ะ ที่ป่ะ โอ้ เขาก็เห็น
เดี๋ยว
ที่ไหนไปป่าแต่เขาเห็นมานำกัน
นี่ครับ
กุ้ยช่ายทอดจ้า
ใช่เหมือนเดิมคือเก่า
คือเก่าค่ะ
เนาะครับเนาะ เกียร์หนึ่งมีน้ำเขียววะ
มีจ้ะ โอ้น้ำเขียวหมดแล้วน้ำส้มกับน้ำแดง น้ำไหนเนาะน้ำส้มเนาะ
เอาน้ำส้มดีกว่า
โอเค
น้ำส้มเนาะครับเนาะ ครับเจหนึ่งหมูไม่ละ5 บาท ถามว่า ถือว่าถือสำหรับว่ามีถือได้นี่5 บาท
แซ่บแล้วค่ะแซ่บ
20 บาทนี่คืออิ่มเลย
อันนี้มันจะตัด
ไปกินน้ำส้มเบิ้งพี่น้อง จักบาทครับ
20จ้ะน้ำส้ม20แก้ว20
นี่ครับผม หยอดปรุงเลยพี่น้อง เดี๋ยวกินน้ำส้มน้ำส้มตลาดสีแซ่บคือน้ำส้มในบ้านบ่
แซ่บ
แซ่บแน่นอน
จ้า กาแฟกับนมเย็นเนาะ หลอดสีชมพูค่ะกำลังมีความรัก
ครับผมขอบคุณมากครับได้น้ำส้มพี่น้อง โอ้ปลาตางแห้งเพิ่นปลาหยังล่ะนี่
ปานทะเลเขาดอกว่าปลาซิวทะเลเขา
เคยป้ามีเคยยำกินอยู่เลย
ปลาซิวทะเลเขาของไอ้ยุบตัวเพิ่นมาฝาก
อ๋อฮะ
ชุดละ 20 บาท
ปลาซิวทะเลติ
ปลาบางทะเลอีปลาซิวทะเลเอา
ไปแง่ง
เชิญทางนี้ครับ ราคาลดอย่างดี
อ้อมปลาไหล
หัวใกล้บ้านจ้า
ขัวใกล้บ้านพี่น้องผมกับเจล้านเฮาคือเก่าเสละห้อยแหงแสดงว่าหน่วยใหม่
ซื้อไม่แล้ว
หน่วยใหม่นี่
หน่วยไม่แล้ว
ถ้าหน่วยเก่ามันสิมีห้อยแหง ระวังให้ดีพี่น้องตำเขาเราตำแหลกอีหลีพี่น้องผม ของเจล้านเฮาซุปบักมี่แซ่บๆมือละต้นกับมือละต้นก็ยังบ่พออีกอยู่ครับเป็นของถม หมกนี่
แม่พอดี
10 บาท10บาทอิ่มเบิดเฮียน
อย่าเฮ็ดเผ็ด
10 บาทอิ่มเบิดเฮียน
เฮ็ดเผ็ดแล้วมันบ่แซ่บ
ข้าวต้ม
ข้าวต้มผัดจ้า
ข้าวต้มผัดเนาะพี่น้องเนาะอ้อมบักหอยแกงขี้เหล็ก
ครับ
แกงขี้เหล็ก
ป่นปลาครับ
หัวไก่บ้านเอาบักหมากก็มีทางนี้ ของเจท่องก็เยอะแยะพี่น้องเอ้ย
อ้อมขมกับมีจ้าอ้อมขมต้มจืดจ้าพะโล้จ้าลาบหมูจ้า
อ้อมขม ลาบหมูอ้อมขม
สวัสดีค่ะคุณพี่
โอ้ยทางพี่ยังไอพี่ฮอดจิ้งหรีดท่านนี่ จิ้งหรีดคือหยังครับ
หัวจิ้งหรีดจ้า
โอ้ยขวจิ้งหรีดพี่น้อง นี่จิ้งหรีดแท้ 100% คือเป็นจิ้งหรีดแนวนี้เลยครับเด้อนี่
จิ้งหรีดค่ะจิ้งหรีด จิ้งหรีดดักแด้
จิ้งหรีดดักแด้ 100% พี่น้องมันสิเป็นแนวนั้นล่ะ มือบ่ได้อยู่มีแห้งเลยพี่น้องผมขายอย่างเดียว ขายแหลกแต่ว่าเงินนี่ตัวเอาไปเบิด
สูงไปเปลือก
ชื่นใจพี่น้อง สมพัก สมพักเด็ดๆหัวไก่
ลาบปลาตองค่ะ
ลาบปลาตอง
ปลาตอง
ลาบปลาตองแซ่บๆก้อยปลาดุก
ก้อยปลาดุกค่ะ
ก้อยปลาดุก อ๋อ ปลาทูอันละล้านตา อุ้ยไปทางคุณพี่น้องไปทาง มาทางพี่ ย่าย่าย่า
บังข้าวหลาม
โอ้ยมายาวเนี่ย
นี่บางข้าวหลามอันนี้บักฟักหอมอันนี้มันบักฟักทองมัน
ฟักหอม ฟักทองฟักหอม ฟักทองฟักหอม ข้าวหลาม กล้วย โต๊ะพุ่มพวงพี่น้อง ว่ามีแตรถแล้วคู่มือนี่เจ๊พีชเฮ็ดเป็นรถเพชรเป็นโต๊ะพุ่มพวงแล้ว หอยระยงระยางเป็นย่างดี ผักขมมีไว้ใส่ขัวหนู พูดนะพักเพิ่น สะใจครับสมาชิกเข้าที่อยู่ต่างประเทศในประเทศเนาะพี่น้องเนาะที่ มักเบิ่งตลาดแนวนี้ได้เบิ่งกันแน่นอนได้เบิ่งกันแน่นอนพี่น้อง ได้เบิ่งกันแน่นอนปลา ครับ พูดผักขมอ่อน แล้วก็นกอีอุ้ยนกอีหยัง ไปทางใดต่อเฮาพี่น้อง เออ เออเออ เออเออเออ
เนี่ยคันเนี่ย
โยโยโย นี่ถึงแก่ถึงอ่อน
ผักกระแยงค่ะ ยังโอ้
เอายางไปทางพี่
ปลาค่ะปลาจานละเท่าค่ะ
ปอกให้เห็นสดๆมีที่นี่ที่เดียว ปอกให้เห็นสดๆได้หอมไปทั่วบ้านทั่วเมืองพี่น้อง นี่ เอาไปล่อกระลอกกระแตนี่โอ้ยเขาดีดี กินแห้งแซ่บ ยังเปิดบ้านร้านกูมือเปิดเฮาเปิดทุกมื้อบ่มีมื้อหยุดบ่ น้องนุ่งเขาชวนไปกินนะ
ว่าเนี่ย
อ๋อวันศุกร์
อบตเข้ามาอันเมา
โอ้เป็ด350เพชรพี่น้องพี่ๆเลยแบบเอิกบ่เห็นเลย
บอกเขามาซื้อเนี่ยเป็ดแม่ไข่ว่าซั่น
เออ เอิกตันมินลิน ไป ยางไปทางไหน มะกอก ผักกาดหินพี่น้องหิน 100% กันผักกาดแนวนี้ เนี่ยเบิ่งใบ หิน 100% นะครับเด้อ เอาเจ้าก็ซื้อน้ำส้ม ไปใส่เฮาพี่น้องว่าอุ้ยองุ่นว่ามันในหนัง
ปลามันหาย
ว่ามันในหนังพี่น้อง
เดี๋ยวเราจะกินบ่เดี๋ยว
กินกินเลย
เลือกนะ ตาม บ่องุ่นก็สีสดใส
อุ้ยเจ้านี่อุ้ยปลาไหล โอ้ สดสด หนึ่งสองสามตัวสดหนึ่ง หมูพี่น้อง เออ พี่น้องผม ได้อันใดครับ <laughs> เพิ่นได้ไอ้นี่พี่น้อง เอา พ้อกันอาทิตย์หน้าพี่น้อง บาดนี้ สัปดาห์ละครั้งเนาะพี่น้องเนาะ พอได้หายคิดฮอดกัน โอ้ เทิงซิม เทิงกิน เทิงหวาน เทิงแซ่บ เทิงซิม เทิงซื้อ
ซิมแปะตายเหรอ
เออ